สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยเนาะ หวยฮานอยเมื่อวานนี้หนึ่ง โอ้หนึ่งมาทุกนอยเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งมันขยับไปศูนย์หนึ่งนะคะ ใครที่ไปศูนย์หนึ่งหรือว่าไปหนึ่งแอดดีใจด้วยนะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เบิ้ลก็มารอบปกตินะคะ อ่ามาดูกันนะคะ แอดเจาะเข้าแค่หนึ่งหกนะคะ เจาะเข้าแค่หนึ่งหกนะคะ ตารางเข้าหกสองหกสี่ศูนย์นะคะ สองหกหกหนึ่งสองเก้านะคะ ตัวเด่นปังมากนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งไปยันลาวดึกเลยนะคะ โอ้ แต่ว่า ใครขยับมาตัวหลังเนาะ เพราะว่าแอดจะให้ตัวหน้าอยู่แล้วนะคะ แอดจะให้ตัวหน้าอยู่แล้วคิดง่ายดี หรือจะขยับเป็นตัวหลังก็ได้นะคะ ทุกคนก็ลองพิจารณากันดู แต่ส่วนตัวแอดแอดก็ให้ตัวหลังอยู่แล้วนะคะ ใครจะไปยังไงก็ลองเลือกดูนะคะ มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ สามตัวค่ะ สามตัว สองตัวเอาไม่อยู่นะคะ สองตัวแอดเอาไม่อยู่ค่ะ น่าเสียดายเบิ้ลนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้เห็นเบิ้ลหรือเปล่านะคะ วันพระ เพราะว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเบิ้ลน้อยมากนะคะ เบิ้ลแค่น้อยปกน้อยเดียว ก็ถือว่าเป็นเลขวันพระเลยนะคะ แปดเจ็ด เลขวันโกนเนาะ ตารางก็เข้าตามนี้นะคะ ตารางก็เข้าตามนี้ นอยสามัคคีก็เข้าไปที่ห้าหนึ่งนะคะ เข้าไปที่ห้าหนึ่งแอดก็ไม่ได้ติ๊กนะคะ วันนี้แหละค่ะ หวยจะตามตูดเรานะคะ หวยชอบตามตูดแอดอะเป็นไรไม่รู้นะคะ เมื่อวานนอยปลุกนอย วี ไอ พี สูตรแยกก็ตายนะคะ สูตรแยกตายช่วงนี้ ช่วงนี้สูตรตายค่ะ เพราะว่าฮานอยมันเป็นระบบออโต้ สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ ฮานอย เป็นหวยที่เล่นแล้วต้องใช้อารมณ์ แต่ก็มันดีนะคะ ลุ้นหลายๆคน ลุ้นไปด้วยด่าไปด้วยนะ โอ้ยแต่ละคน แกแจ๊กจะขำหรือแจ๊กจะร้องไห้ดีนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ เจ็บบ้าง จุกบ้าง <laughs> มาดูกันนะคะ ฮานอยรวมนะคะ วันที่สิบเนาะ วันที่สิบศูนย์หนึ่งสวยมากเลยค่ะ วันที่สิบนะคะ วันที่สิบเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะคะ เด่นนะคะ แอดให้ไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ วิ่งรูดอยู่ที่เก้าศูนย์นะคะ วิ่งรูดอยู่ที่เก้าศูนย์ ใครจะไปเก้าก็พิจารณาดู ใครจะไปศูนย์ก็ไป ใครจะไปหนึ่งก็ไป เพราะว่าตัวเด่นมันเก้าศูนย์หนึ่ง มันมีตัวเด่นอยู่แล้วนะคะ เราจะจับถูกไหม ตำแหน่งถูกไหมนะคะ เราจะจับตำแหน่งถูกไหม แค่นั้นเลยค่ะ แอดกลัวมันเป็นเลขทำมาหากินแอดมานะคะเพราะว่ามันเริ่มส่งส่งสัญญาณมาแล้วนะคะ เลขทำมาหากินแอดมีอะไรบางทีก็จะเป็นพวกตระกูลสองสอง สองสาม สองสี่นะคะสามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้านะคะสามหก สามเก้านี่เพิ่งเพิ่มมานะคะเพราะว่า ปีนี้เข้าอายุที่ปีที่สามสิบหกนะคะโอ้ยเถาค่ะ ก็ตามนี้นะคะทุกคนแอดก็ให้ไปที่เก้าศูนย์เนาะวิ่งรูดเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนอันนี้เป็นตัวจอของแอดนะคะ เม็ดเดียวแอดก็ให้ไปที่เก้าสามหกสามนะคะเก้าสามหกสามพวกนี้แอดก็ติดตัวเมื่อวานของแอดของหลานไว้นะคะเพราะว่า เมื่อวานนี้หนึ่งสามสามหนึ่งก็ถือว่า มากาชาดแล้วก็มาพิเศษนะคะเพราะว่ามันก็ตามตูดเนาะตามตูดหลายคู่เลยค่ะเมื่อวานนี้ ก็นี่นะคะ แต่ถ้าใครที่จะเอา นี่นะคะแอนเนี่ยเม็ดเดียวแอนให้ไปที่เก้าสามนะคะเก้าสามหกสามนะคะไม่รู้จะมาว่าช่วงนี้เม็ดเดียวแอดก็ตายนะคะ อย่าว่าแต่ตายเลยสามตัวแอนไม่เข้าเลยค่ะ ได้ลากเอานะคะเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะในตารางหกเก้าเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สามนะคะหกเก้าเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์สามเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหกหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะคะห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด ห้าหก ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้า หกหนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะเออสลับไป อ่านผิดอ่านถูกนะคะนี่แอดทำอีกตารางหนึ่งนะคะอีก แอดแอดลองจับทุกอันนี้แอดลองจับดูสองหน่อยนะคะลองจับสามตัวดูสองหน่อย อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งนะคะแอดลองจับดูนะคะเพราะว่าแอดเอาทั้งเจ็ดหน่อยเนาะบางทีมันต้องทำทั้งเจ็ดหน่อยนะคะ แต่มันก็สลับสับเปลี่ยนกันเลือกไม่ถูกค่ะว่าจะเอาสูตรไหนขึ้นตารางดีนะคะ มันดันมาเลขตัวเองค่ะนี่สองสองสามสองสามสามนะคะเอ้าแอดก็เลยโอ้ตายแล้วอะ ตั้งใจ ก็แต่ว่าสูตรหลักก็ตามนี้นะคะทุกคน ที่จริงจะเอาเก้าห้าขึ้นเป็นตัววิ่งลูดนะคะที่จริงแอดจะลองสูตรใหม่ดูว่าเอาเก้าห้าขึ้นเป็นตัววิ่งลูดนะคะเอ้า ก็เลยว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนมันลองให้โอกาสมันอีกสักวันนะคะลองให้โอกาสมันอีกสักวัน นี่ที่จริง ที่จริงแอดอยากเลือกเก้าห้าแล้วก็เก้าสามนะคะขึ้นเป็นตัววิ่งลูด เมื่อวานนี้ก็อยากเลือกศูนย์ห้านะคะดีนะไม่เลือกศูนย์ห้าเอาเก้าศูนย์หนึ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าได้ตัวเด่นนะคะทุกคนใครไปหนึ่งเมื่อวานนี้อิจฉามากเลยนะคะใครไปตัวสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้เห็นหนึ่งอยู่นะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะก็น่าจะได้เห็นอยู่แหละหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามนี่แหละค่ะแอดกลัวนะคะสูตรเล่นทั้งวัน <laughs> สูตรเล่นทั้งวันแอดก็เสียวๆอยู่นะคะกลัวมันมานี่อะค่ะกลัวมันมานอยมาฮานอยนะคะแต่ว่ามันเป็นสูตรรวมเนาะสูตรเล่นทั้งวันนางไปได้หมดนะคะ เอาเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะนอยแยกนะคะกิจแอดให้ไปที่สี่หนึ่งทุกคนเห็นสังเกตไหมคะสี่เต็มเลยค่ะเสียววาบเลยค่ะ กิจนะคะให้ไปที่สี่หนึ่งนะคะพี่ให้ไปที่สี่เจ็ดปกให้ไปที่สี่สาม วี ไอ พี ให้ไปที่แปดสามนะคะกาชาติอยู่ที่ศูนย์สามนะคะศูนย์สามแปดแอด กาชาติมันเด่นอยู่ศูนย์สามแปดนะคะแอดเลยเลือกแค่ศูนย์สามนะคะนอยสาให้ไปที่เจ็ดสามนะคะพัฒนาให้ไปที่หกเจ็ด คู่ที่น่าลุ้นก็คงเป็นตระกูลนี้นะคะ ก็แต่ถ้าน้อยชุดก็ลองเลขล้านดูนะคะก็เข้ามาสองวันแล้วนะคะน้อยปกตินะคะก็ขอให้มันเข้าอย่างนี้ตลอดนะคะรอบปกติเป็นรอบที่แอดก็อยากจะทิ้งสูตรตัวเองนะคะไปเอาแต่แค่เลขล้านนะคะแต่ก็ทิ้งไม่ได้นะคะ เอาพิจารณากันดูนะคะใครที่ชอบน้อยน้อยชุดนะคะน้อยชุดหรือชอบรูดอะไรก็ รอบปกติก็ลองวัดดวงดูนะคะสูตรของหลานแอดนะคะก็เข้ามาสองวันแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานมันอาจจะไม่ได้เข้าทุกวันนะคะทุกคนรอบปกตินะคะทุกคนต้องพิจารณากันดูด้วยนะคะเพราะบางวันมันก็ไปเข้าฮานอยอื่นนะคะก็อยากให้มันเข้าทุกวันอยู่แหละค่ะ แต่อย่างว่าเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางเลขนางก็ถือว่าน้อยชุดนะคะน้อยชุดสี่ตัวคู่หลักนั้นคือนี่นะคะแต่ว่าไอ้พวกสูตรหลังๆข้างหลังอ่ะ แอดให้นางทำค่ะเพราะว่าแอดจะเอาไปเล่นหวยลาวนะคะหวยลาวดึกนะคะ <laughs> แอดชอบเอา ที่แอดทำให้อ่ะค่ะ ที่ว่าตระกูลหวยลาวอะค่ะชอบเอาไปลากนะคะไปลากแตกสามตัวนะคะไปลากสามตัวนะคะ แอดให้นางทำให้แอดจะเอาไปเล่นหวยลาว สูตรตัวเองก็ไปค่ะไปสูตรคนอื่นด้วย สูตรเขาด้วยนะคะ เอาเทคนิคเล่นใครของใครของมันเนาะค่ะไปพิจารณากันดูค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะวันพระก็ใครดวงสู้วันพระได้ก็ เตรียมเฮละค่ะ วันนี้เราก็ พิจารณากันดูนะคะทุกคนทั้งวันพระด้วยเนาะโอ้น่ากลัวค่ะวันพระ ใครดวงสู้ไว้ก็สู้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะอ่าโอ้มีหกเก้าอยู่นี่ว่ะ